รอบที่แล้วแม่งก็มาเดินวนๆดูๆกูอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยจนกูได้เข้าวัดท่าพุไอ้สัตว์ขับรถออกมา ไอ้เหี้ย รถวันนี้กุญแจแม่งกูกดล็อกกุญแจแม่งก็ล็อกไม่ได้จอดเสร็จไอ้สัตว์ พอรถ ไอ้นี่ผ่านแม่ง ประตูรถล็อกได้เลย ไอ้เหี้ย รถองค์การบริหารส่วนตำบลวิ่งผ่านแม่งรถล็อกได้เลยไอ้สัตว์ แสดงว่าแม่งใช้รีโมทเปิดปิดไอ้สัญญาณสวิตช์อยู่ในอยู่ในตัวรถเนี่ยไอ้ที่เป็นกุญแจล็อกเนี่ย ไอ้เหี้ย รอบที่แล้วก็ทำกูแบบเนี้ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงคอยดูอ่ะกูเอาเรื่องอ่ะกู ไม่ล้อเล่นด้วยจริงๆไอ้พวกตุ๊ดพวกเกย์ นะที่ชอบเล่นหนังโป๊ไอ้พวกเด็กนักเรียนผู้หญิงชอบเล่นหนังโป๊ นะ ชอบลง ติ๊กต็อก ชอบไปเป็นเมียน้อยเขาไปทำให้ลูก เมียหลวงลูกหลานเขา ลูกเมียหลวงเดือดร้อนไม่มีข้าวไม่มีน้ำแดกเนี่ย ไอ้สัตว์ มึงท่าทางจะอยู่ร่วมโลกกับกูไม่ได้แล้วล่ะนะ นี่กูก็ยังไม่รู้นะว่าพ่อกูมีเมียน้อยหรือเปล่านะ แต่พฤติกรรมนี่ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ได้ทำผิดไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอยู่แต่ในบ้านนอนเล่นเกมกินข้าวนี่เหี้ยแม่ง ก็ไปเรียกไปแจ้งคนนู้นคนนี้จะจับกู กูถึงได้ลงโพสต์ไอ้รูปภาพรถกู้ภัยที่พยายามเข้ามาใกล้กูเข้ามาข่มขู่กูเวลาจับกูไม่ได้ กูก็ต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนี่โดนกูไปสองรอบเนี่ยโรงพยาบาลเกษตรวิสัยเนี่ยไอ้สัตว์ ใน TikTok นะ วิดีโอหนึ่งนะ ใน Facebook วิดีโอหนึ่งตอนนี้ บล็อก Facebook กู จะระงับ Facebook กูถาวร เฮีย และกูก็ไม่ใช่ไอ้ไอ้จอนไอ้จอนหาอะไรที่เป็นชาวต่างประเทศที่เข้ามา ลงสไตล์ YouTube แล้วก็มากวนตีนแล้วก็ไปหาเรื่องกูไม่ได้ลงอย่างนั้นนะ รูปภาพกูเป็นรูปภาพหลักฐานชีวิตความเป็นอยู่ของกูนะ ใช้ป้องกันนะไอ้พวกที่ค้าขายยาเสพติดนะ เด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านที่กูเข้าไปถ่ายรูปภาพเอาไว้นะ ที่แอบเล่นการพนันแอบค้าขายยาเสพติดแล้วมาแบบ ไอ้เหี้ย พอเกิดเรื่องเกิดปัญหาก็จะเอากูเข้าโรงพยาบาลจิตเวชจนกูต้องไปถ่ายรูปภาพวิดีโอไว้เป็นหลักฐานพฤติกรรมมนุษย์นะ พฤติกรรมของคนในหมู่บ้าน นะ แล้วพวกมึงก็ลูกหลานเขานะแล้วก็มาลุมกูมาพยายามไล่จับกู นะเอากูเข้าโรงพยาบาลจิตเวชมั่งเอากูเข้าสถานบำบัดมั่ง กูไปเสพยากับลูกหลานมึงเหรอไอสัตว์ ฮะ กูไม่ทำคลิปวิดีโอลงไอ้เหี้ยมันก็ไม่มีรูปภาพหลักฐานไว้เป็นพยานให้กับกูนะ แล้วก็ไม่มีคนดูกัน ดูมั่งไม่ดูมั่งนะ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่คนดีๆเนี่ย นะมึงแบ่งแยกกันเป็นไหม คนบ้าคนไม่บ้าเนี่ยมึงแบ่งแยกกันเป็นไหมมึงมารบกวนกูเนี่ยนะ ชีวิตความเป็นอยู่กูแม่งอยู่ไม่เป็นสุขเลยจนกูต้องทำคลิปวิดีโออย่างนี้ทุกวันทุกวัน นะ กูจับได้ตั้งแต่ไอเดชอะ ลูกป้ากูอะ พี่สาวพ่อกูอะเข้าไปในห้องอะ ไปรื้อเหี้ยอะไรอะนะฝาลำโพงหลุดออกมานะไอสัตว์ ตอนกูกลับมานี่กูทำไว้อย่างดีไอ้เหี้ยมันไม่ได้หลุดหรอก มึงไปรื้อฝาลำโพงฝาลำโพงหลุดใส่หัวกูอยู่นั่นน่ะ ฮะ เกิดมึงไปรู้กันกับพวกตำรวจมึงเอายามงยาม้าไปวางไว้แล้วก็ถ่ายรูปภาพวิดีโอบอกว่าเป็นหลักฐานว่ากูเอายาม้ามาจาก ไอ้เหี้ย กูไม่ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชไม่ต้องเข้าไปอยู่ในสถานบำบัดตลอดชีวิตเหรอไอ้สัตว์ พวกมึงไม่ต้องเอาเงินมรดกที่พ่อกูหามาได้ไปใช้เหรอ มึงรู้ไหมว่าชีวิตกูเนี่ยตั้งแต่กูอายุยี่สิบปีมาทำไมกูถึงต้องปฏิบัติตัวดีทำไมกูถึงหยุดทำไมกูถึงกลับใจ ก็เพราะอนาคตกูเนี่ยไอ้สัตว์ กูก็ต้องทำมาหาแดกกูต้องมีเงินกูต้องมี รถมีบ้านนะ กูต้องมีครอบครัวนะ กูต้องทำมาหาแดกกูนะ ไอ้สัตว์ แล้วเนี่ย ควบคุมกูมาตั้งแต่ปีไหน สองพันสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม นะ วนเวียนอยู่แม่งในนั้นนะโรงพยาบาลจิตเวชเนี่ย นะ นี่พวกมึงเห็นว่า กูมีประวัติรักษาในนั้นพวกมึงก็เลยรวมหัวกันจะเอาเงินว่างั้น ไอสัตว์ กูก็อดไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ยรูปภาพหลักฐานมึงก็ยังมีนะไอ้สัตว์ พี่กูเนี่ยนะ ยุคสมัยนั้นเนี่ยตอนมึงเรียนกรุงเทพช่างกลตอนมึงเรียนเซนต์จอห์นเนี่ย มึงก็เสพยาม้าดูดยาม้าแต่มึงไม่โดนจับเข้าโรงพยาบาลจิตเวชนี่แสดงว่ามึงรู้กันเนี่ย นะเด็กในหมู่บ้านน่ะ ดูดหมดเสพหมดน่ะ ไอ้ที่มีอาชีพมีอาชีพดีๆตอนเนี้ยที่มันในเนี่ย สมัยก่อนดูดยาม้าหมดอะนะ กูเป็นเด็กวัยรุ่นแถวนั้นกูผ่านมากูรู้ แล้วเนี่ยกูหยุดเนี่ย นะ หยุดตั้งแต่กูอายุยี่สิบปีตอนกูไปบวชเนี่ยนะ พวกมึงมานั่งไล่จับพฤติกรรมกูมานั่งบอกโอ้ยผม รู้พฤติกรรมมันดีสันดานมันดี มานั่งไล่จับกูกูทำกูอะไร ไม่งั้นกูจะทำวิดีโอลงเป็นหลักฐานนะว่าชีวิตประจำวันกูเป็นยังไง ฮะ ไอ้ที่ทำงาน รถเมล์รถปอทั้งนั้นน่ะดูดยาม้ามาด้วยกันทั้งนั้นนั่งตั้งวงดูดมาด้วยกันทั้งนั้นน่ะนะ ไปถามดูดิ มึงกล้าโกหกไหมล่ะ ฮะ ถ้ามึงกล้าโกหกกูก็ให้โกหกกูให้โกหกด้วย นะ ไอ้เหี้ย มึงหยุดดูดยาม้ากูก็หยุดดูดยาม้านะ กูหยุดตั้งแต่อายุยี่สิบปีนู่นนะ กูไม่เพื่อนเล่นนะไอ้สัตว์ การหยุดเสพยาม้าเนี่ยมันก็เหมือนกับบาดแผลการล้างแผลการทำความสะอาดแผลจนแผลหายอ่ะ นะกูหยุดมาตั้งแต่กูอายุยี่สิบปีจนตอนนี้กูสี่สิบห้าปีเนี่ย มึงว่าแผลกูหายยัง แต่ไอ้ที่ไม่หายก็คือพวกมึงเนี่ยไปพูดจาใส่ร้ายหาว่ากูยังทำอยู่ยังปฏิบัติอยู่ กูก็เลยต้องใช้รูปภาพหลักฐานชีวิตความเป็นอยู่ของกูในแต่ละวันเนี่ยที่กูถ่ายที่กูทำลงเนี่ยนะ กูทำอะไรมั่งในแต่ละวัน นะ ไอ้เหี้ย กูอารมณ์ดีๆไอ้เหี้ยมาขับรถ ท่อเสียงดัง สะท้านสะเทือนไปถึงหัวใจกูจะพยายามข่มขู่กู นะ จะทำให้กูกลัว เด็กรุ่นลูกอย่างมึงเด็กเพิ่งเกิดอย่างมึงทำไมกูจะต้องไปกลัวพวกมึง ฮะ ชีวิตคนเราอ่ะมันเคยผิดพลาดมาด้วยกันทั้งนั้นน่ะนะ แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะกลับตัวกลับใจ กลับตัวกลับใจแล้วเนี่ย ถ้ามึงกลับตัวกลับใจกูกลับตัวกลับใจ แต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไปแอบพูดนะ เพราะว่าครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครอง ผิดพลาดเคยเอาไปเข้าโรงพยาบาลจิตเวชไปมีประวัติ มึงจะไปเหยียบไปย่ำเขามึงจะไป ทำให้เขาถูกกักขังเขาก็ต้องดิ้นรน เหมือนกูเนี่ยกูก็ดิ้นรนเนี่ยนะ กูก็ดิ้นรน กูก็ต่อสู้กูก็เอาชีวิตกูรอดเอาตัวกูรอด นะ กูเอาชีวิตกูรอดกูเอาตัวกูรอด กูก็ต้องต่อสู้กูต้องถ่ายทำรูปภาพวิดีโอชีวิตประจำวันกูนะ เพื่ออะไร เพื่อให้พ้นจากคำกล่าวหาว่ากูเป็นไอ้ขี้ยาว่ากูเสพยาไม่ยอมหยุดไม่ยอมเลิก ต้องกินยาโรงพยาบาลจิตเวชตลอดต้องห้ามขาดกินยา แล้วพวกมึงอ่ะนิสัยพวกมึงอ่ะนะ มันก็ชอบขี้แกล้งกันมานะ ทุกคนเคยผ่านเป็นเด็กมาหมดอะทุกคนทุกคนเคยเป็นเด็กกันมาก่อนทุกคนรู้จักลักษณะนิสัยของคนที่ชอบแกล้งพวกหัวโจกหัว ขาโจขาใหญ่ในห้องเรียนมึงรู้จักหมดอะพฤติกรรมการแกล้งคนพฤติกรรมกันทำยังไงนะไอ้พวกพฤติกรรมแอบแกล้งคนแอบพูดจาใส่ร้ายคนมันเป็นกัน ลักษณะไหนยังไงมึงรู้กันหมดอะกูก็รู้เพราะกูก็เคยเป็นเด็กกูก็เคยผ่านมานะ ทีวีก็บอกก็สอน ทรัพย์สินเงินทองมรดกครอบครัว นะ มันไว้ใจกันไม่ได้ พี่น้องคลานตามกันออกมาฆ่ากันตายก็เพราะเงินมรดก นะ มันก็เรื่องจริงไหมมันก็เรื่องจริงออกข่าวกันให้เป็นว่าเล่นนะนะ ทำไมอ่ะไอ้เหี้ย บ้านมึงก็มีพ่อแม่มึงก็มีไอ้สัตว์ พ่อแม่มึงก็หาเงินทองเก็บไว้ให้พวกมึง พวกมึงมานั่ง ก็พ่อแม่มึงมีเงินนี่พ่อแม่กูไม่มีเงินกูก็ต้องดิ้นรนต่อสู้ พูดกันมาเป็นคำสุภาษิตเป็นคำคม ไอ้เหี้ย มึงเห็นไหมบ้านกูฐานะบ้านกูพ่อแม่กูให้อะไรกูบ้าง ให้เหมือนพวกมึงไหมให้เหมือนพ่อแม่พวกมึงไหม แต่งงานกันได้รถกระบะได้รถเก๋งออกไปขับทำงานรับจ้างขนส่ง สินค้าขนส่ง อาหาร กูแต่งงานกูได้เหี้ยอะไรแถมโดนเมียด่า ไปเลยนะมึงไปนะมึงทำงานไม่ได้กูจับมึงส่งคืนพ่อมึงเดี๋ยวนี้แหละ อยู่กันได้เดือนกว่ากูต้องกลับมาบ้านแล้วกูก็ไม่กลับไปหาอีกเลยเพราะไล่กู นะ แล้วกูก็ไม่เอาด้วยนะ ไอ้เหี้ย เพราะฉะนั้นสถานะสถานะกูตอนนี้เป็นอะไรโสดถูกไหม อ่า แล้วมึงมาแข่งขันแย่งชิงกันเรื่องผู้หญิงนะ เพื่อเล่นพวกมึงเหรอ ไปพูดจากล่าวหากูอย่างงู้นอย่างนี้สติไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนตรงไหนวะ ฮะ ไอ้เหี้ย ญาติพี่น้องอะตัวดีเลยสัตว์ อ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติไอ้เหี้ยแล้วมึงมาเกี่ยวเหี้ยอะไรกับมรดกพ่อแม่กู มาเกี่ยวเหี้ยอะไรกับที่ดินทำมาหากินกูทุ่งนากูบ้านกู ฮะ ไอ้สัตว์ กูบอกกูไม่แดกยาไอ้เหี้ย พ่อแม่กูไปบอกหน่อยแหมคิดรวมหัววางแผนกันไอ้สัตว์ กูเคยไปทำพวกมึงไหม ฮะ กูถามหน่อยกูเคยไปทำพวกมึงไหม กูเคยไปพยายามแจ้งเอาจับพวกมึงเข้าโรงพยาบาลจิตเวชเข้า สถานบำบัดฟื้นฟูนรกไหม แต่พวกมึงมาทำกับกูเนี่ย มึงทำอย่างเงี้ยเท่ากับว่ามึงมีพฤติกรรมมีลักษณะที่ จะปล้นทรัพย์กูแล้วนะซึ่งมันเป็นทรัพย์สินในอนาคตของกู นะก็คือมรดกจากพ่อแม่กูและการที่มึงบอกว่ามึงโตเป็นควายไม่ยอมทำมาหาแดกกูจะทำมาหาแดกได้ไงสัตว์ ก็กูก็วนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชก็เพราะพวกมึงเนี่ยเหี้ย ฮะ แม่เย็ด กูจะมีเงินมีทองเหมือนพวกมึงได้ไงสัตว์ ทำมาหาแดกไม่ได้ไปทำงานที่ไหนพวกมึงก็ไปพูดไปคุยกันสติไม่ดีสมองไม่ดีเขาก็บีบกูออก นะบีบกูออกกูทำไง กูไม่มีเงินกูต้องกลับมาอยู่บ้านมานอนบ้าน ฮะ ไอสัตว์ กูเคยไปโกหกตอแหลไหม กับป้ากับอาเนี่ยกูเคยไปโกหกตอแหลไหมกับน้าเนี่ย ว่าลูกป้าลูกอาลูกน้าเป็นอย่างนี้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 นะ กูเคยไหม ต้องไปเอาเข้าโรงพยาบาลจิตเวชนะต้องไปอย่างงู้นอย่างนี้นะกูเคยไหม แต่กับพวกมึงอ่ะพวกมึงทำหรือไม่ทำอ่ะชาวบ้านแถวเนี้ยก็รู้หมดอ่ะ นะ พวกมึงทำควยอะไรกัน นะกับกู นะ กูบอกกูไม่กินยาโรงพยาบาลจิตเวชกินแล้วมันทำให้กูคอแห้งมันทำให้กูหงุดหงิดมันทำให้กูอารมณ์ไม่ดี มันทำให้สุขภาพร่างกายกูเสื่อมโทรม กูบอกกูไม่แดก กินเข้าไปแล้วมันทำให้กูเป็นโรคกรดไหลย้อนมันทำให้กูแสบหน้าอก กูหงุดหงิดกูไม่ชอบ นะ เป็นพวกมึงมึงไม่ชอบพวกมึงจะทำมึงจะแดกไหมมึงก็ไม่ทำไม่แดก กูก็เหมือนกันไอ้เหี้ย แล้วมึงดูได้สิ่งที่พวกมึงเนี่ยรวมหัวกัน หัวเด็ดตีนขาดยังไงกูก็จะเอามันเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช แล้วกูเคยไปทำพวกมึงไหม มึงไม่ชอบกูกูก็อยู่แต่ในบ้านเนี่ยกูไม่ออกไปคบพวกมึงก็ไม่เล่นกับพวกมึงเนี่ย ฮะ พอมีพฤติกรรมรูปภาพกูดีกว่าพวกมึงแม่งมานั่งมั่วสุมแดกเหล้าจนเขา ด่าโอ้ยพฤติกรรมมึงเหี้ยกว่ามันอีกทำไมไม่เข้าโรงพยาบาลจิตเวช มึงโดนเขาด่ามึงโดนหัวหน้างานมึงด่าแล้วมึงก็มาลงที่กูอีกก็มานั่งวางแผนกันจะเอากูเข้าโรงพยาบาลจิตเวชอีก มาก่อกวนกูทำให้กูอาละวาดโวยวายแล้วก็บอกว่ากูเป็นบ้าโวยวายขึ้นมาเอง ฮะ ก็กูบอกแล้วว่ากูเป็นเคยเป็นเด็กมาก่อนกูผ่านมาก่อนกูรู้ลักษณะเพราะและกูเป็นคน ที่ถูกแกล้งมาตั้งแต่เด็กทำไมกูจะไม่รู้พฤติกรรมพวกมึง ฮะ พฤติกรรมไอ้คนแบบไอ้เหี้ย กูเกิดกูโตอยู่สมุทรปราการ ตู้ทีวีแม่งก็เกิดมาแม่งก็มีตั้งมาให้กูดูมันตั้งแต่สมัยกูเกิดมา ตอนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองกูเกิดอยู่ที่สมุทรปราการ ช่องรายการทีวีช่องไหนช่องไหนช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสิบเอ็ด สอนหมดอะ พฤติกรรมมนุษย์ อืม กูดูมาตั้งแต่เด็กๆอะ มึงคิดว่ากูโง่ได้ยังไงมึงคิดว่ากูปัญญาอ่อนได้ไงมึงคิดว่ากูรู้ไม่เท่าทันพวกมึงได้ไง มึงอยู่ต่างจังหวัดกันเนี่ยมึงได้มึงมีตู้ทีวีดังได้นั่งดูกันไหมสมัยยุคนั้นปีนั้น มึงมีไหม ไอ้เหี้ย ชอบทำให้กูด่านะไอ้สัตว์